มือนถ้าเกิดพี่จำไม่ผิดเหมือนกับว่า Identity V อ่ะ
โอ้
เวลาเล่นบนไอ้เคลน PC อ่ะแล้ว ping ดีมากเลยนะ ping อ่ะ
ตอนนี้มันปรับแล้วพี่ตอนนี้มันปรับแล้ว
ปรับแล้วเหรอ
ใช่ๆเขาปรับแล้ว
ปรับเป็นยังไง
เขาปรับให้เหมือนปรับเรื่องเซิร์ฟเวอร์ก็คือคนเล่น PC ก็เจอคน PC ด้วยกันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละพี่
อ๋อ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 
เขาปรับแล้วเออ
ไอเรื่องเนี้ยอันนี้พี่พอรู้อยู่แต่ว่าหมายความว่า ในตอนที่พี่เล่นน่ะเออเฮ้ย แบบ ping มันดีนะ ping มัน
ๆสวัสดีครับ
เออ ping มันดีอ่ะ
แต่มันก็เป็นเรื่องเมื่ออดีตแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน
เออตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยตายแล้วกู เอากูเลย
อืม
ตัวอะไรครับ
คนตัวอย่างคน
ไอ้ดองไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเสพ Twitter มาเหรอครับไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ตีจีน
ไม่ใช่พี่แป้งไอ้ดองมันดักมุมหนูหนูออกไม่ได้ หนูซ่อมอยู่
โอ้ เจ็บมาไม่มีใครรักษาด้วยทุกคนมาซ่อมก่อน
เอา
แล้วเราก็เอ้ย
ผมไม่ยอมหยุด
แล้วเราก็ได้รู้ไงว่า อย่าไปอยู่มุม เวลาซ่อมนะฮะซ่อมกว้างๆเลย
ได้ครับ อืมจริงครับเนี่ยแบบที่ผมทำไงคุณรู้ยังทำไมผมทำอย่างงั้น ได้เปล่าผมเคลมได้เปล่า
ได้
ผมเคลมได้เปล่า <laughs>
ได้เลย ได้หมด
อยู่ที่กว้างๆ
ได้เลยพี่แป้งได้เลย
<chuckles>
ได้เลย
ได้เลยโอ้โฮได้เลยๆ Legion ได้เลย Legion ได้เลย
พี่มันพี่ โอเคดองเบียร์
ดองดองเลยดองดองดองผมเลยผมเลยผมเลย รักเลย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 
ดองมันถูหนูไม่ใหญ่
เดี๋ยว
เปลี่ยนนะดองเปลี่ยนดองเปลี่ยนดองเปลี่ยนดองไปหาคนอื่นแล้วครับ
แล้วจะมันก็มาหากูอีกแล้วล่ะพี่แป้ง
ไม่โหดแบบนี้มันมีพุ่มต้นคริสต์มาส
โอ้ยกูไปแล้ว
ติดว่ะโอ้อะไรวะเนี่ย
ไงพี่ พุ่มติดขา
ต้นคริสต์มาสตัวเอง
เอ้าพี่ดอง
ชุดสวยเปล่าครับเขาก็เลยแบบพี่ด่องชอบเปล่าชุดสวย
มันเดินติดต้นคริสต์มาสอ่ะ
พี่ดองเขาไม่เอาผมแต่เดี๋ยวเขาก็มาเอาแหละแต่แบบ
ตองตามมาใครแป้งจากไปจากไป
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
พี่แป้ง
อืม
โอ้ยอย่าทำดองเขาไม่ใช่คนเลวร้าย
มีคนช่วยเปล่าพี่ดีเค
<chuckles> ผมโดนโดนอยู่ครับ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 
เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ พี่แป้งเหมือนไอตัวเนี่ยอะไรวะตัวไอลุงหัวที่ยาวถอยไปข้างหลังอะ
<clears throat> โดนอยู่ครับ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 
ไอพระเอก
แป้ง
การ์ตูนอะ
อืมนี่ครับอืม
เฮ้ยอะไร เปก็โอ้โหเจ็บก็เจ็บ
อะไรเกี่ยวอะไรนะเอาใหม่สิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอที่เป็นผี
อ๋อ <unintelligible>
ไม่เธอถึงไม่ใช่
ญี่ปุ่นที่หัวยาวไปข้างหลังอะ
งูกระตุก
ไอตัวนั้นอะ
แม่ง กูเปมึงก็เจ็บ
ในเกมนี้เหรอโอนิเอ๊ยไม่ใช่
ฮิวให้หน่อย
กูก็ เจ็บ
I don't know I'm sorry
ไอ้นั่นน่ะนูราเหรอไม่ใช่ดิ
อ๋อ
อยู่ละ
นูระนูระใช่ๆ
พี่แป้ง
เฮ้ยแย่ละลืมโอ้โห
ปึ้ง
ลืมไปว่าแม่งหายตัวออกมาแม่ง
ว้าย
อันกูไม่ช่วยพี่ก็ได้
เย้ยเพิ่งวางไม้
ดีกว่า
เอาต่อ
ดีกว่า
มาละมาละ
กดตัวพิเศษ ซ่อมต่อเลย
ต่อเหมือนกัน
ซ่อมต่อเลยซ่อมต่อเลย
เฮ้ยหน้าเหลืองอยู่บนเนิน
ไหน
โทรศัพท์นะเหลือง
กินเลยครับกินเลยครับกินเลยครับ
คิวก่อนมาพี่คิวก่อนเดี๋ยวเพิ่งขึ้นเสร็จคิวก่อน
เฮ้ยขึ้นเนินไม่ได้อะ
มึงยังฟื้นฟูอยู่เลย
<laughs> เดี๋ยวค่อยก็ได้ซ่อมให้เสร็จก่อน
เอ้ย
เดี๋ยวนี้ใครก็ คิวตัวเองกันโห
จริงจริงงั้นช่างแม่งเพื่อนไปละ
ขอบคุณครับ ครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ช่วยคนนั้นได้ช่วยใครก็ตามที่อยู่คนนั้นคุณ PC สวัสดีคุณคอมพิวเตอร์ Personal Computer
<laughs>
Hi
<laughs> ชื่อเต็ม PC คือ Personal Computer
ว้าย ดีเจนไม่มีเสียงที่หมายเดิน
น่าจะใช่
ใช่ใช่
สวนกับมันมา
เสร็จแล้ว
ใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ไหมอันนี้มั่วนะเนี่ยจำไม่ได้
จะเป็น Police Computer เลยไหมตำรวจไซเบอร์
จริงด้วย
แล้ว
อีฟมาตรงนั้น yes
มาละจ้า
ผมซึม
ซึมซึม
ดิ้งดองไปไหนวะกูเห็นดีเจน
<chuckles>
ดิ้งดอง
อุ๊ยหัวใจดิ้งด่องดิ้งหน่องก้องแกงอยู่กลางๆ
เจอแล้วนะ
เกรด
โอเค
เกรดเครื่องนี้เกรดเกรดเกรด move on เร็ว move on
น้องเรดเป็นน้องปะ
โอ้ย
ไม่รู้ว่าเขาแบบ
โอ้ย
เขาถู
ไม่นะ
หลังไม่ไหวเลย
ดิ้งดิ้งดิ้งดองดิ้งดองอันนี้อยู่นะเกียนอยู่นะ
เฮ้ยดิ้งดองอยู่นี่
แต่ดิ้งดองเกรียนจริงมันอัดรูน้องพี่แป้ง
อยู่นี่
หรือไม่ก็คนชั่วเป็นคนชั่วไม่ใช่น้องอะ
พี่แป้งต้องวิ่งนะหรือใครต้องวิ่งสักคนหนึ่ง
เออลบไม้มั่วไปอีกขอบคุณ
อุ๊ยอี
มีไม้อีกหรือไม่
เอ้า
เฮ้ยดิ้งดองเดินขวาง เดินดักหน้าได้ไง
ดิ้งด่องคนชั่วดิ้งด่องคนชั่ว
ใช่ดิ้งดองแม่งชั่ว แม่งถูย
มันเดินดักหน้าเลย
จะดีเหรอเนี่ย เสียงหัวใจทำไมมัน เต้นแรงแบบเหมือนคนมีความรัก
ไม่เป็นไรพี่ <laughs> ตึ้งดึงดึงตึ้งดึงดึงตึ้งดึงดึง ตรงนี้ต่อเลยพี่ตรงนี้ต่อเลยแล้วฆาตกรอยู่ด้านข้างเนี่ยพี่
เลยนะ ฮะฮะ
แต่ก็ต้องแนวก็ต้องเตาเตาหน้าแนว
ฮะเพลงอะไรนะ ขออีกที
โอ้ย
ไม่พื้นทำนองเลย
โอ้ยเอสเปซู
มาเขามา
เอสเปรสโซ่วิ่งเลยพี่เพราะว่ามันเอามือลงมือลงโอ้ยเดินติดเลยกู
อืม เออเอาตัวเอาตัวกั้นนะก็
พี่แป้ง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 เอานี่ปะเอาพลังปะ
อ๋อย
เอาขอบคุณครับ <chuckles> แต่กันแนวแนว
แล้วก็แนวแนวแต่ก็แดงแนวแนวแตงแนววิ่งวิ่งดีวิ่งเอาดีวิ่งก่อน
แต่กันแนวแนว
เฮ้ย ไปใครอะ มีคนด้วยโอ
เห็นลายน้ำปะ
มีคนตัวใส
เครื่องดีกว่าซ่อม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วคิดมากคิดมาก
ใครมันวับวับวะเมื่อกี้เหมือนเน็ตจะไม่ค่อยดี
อันนี้ซ่อมซ่อมซ่อมอันนี้ได้ปะ
ทำอะไร
มีพลังในการซ่อมปะ
โอ้ยไม่ไม่มีมี
ซ่อมไม้ โอเค
อ๋อมี
เอาซ่อมไม้หน่อยซ่อมไม้ให้ก่อนแถวเนี้ยมีปะ เออ
คราฟไม้กัน
เจ็บอืมเอ้าแต่ว่าเน็ตเท่ากัน เน็ตเท่ากันอืมขอบคุณครับ
เอามาช่วย
อุ๊ยรูนี้เข้าได้ปะ
อุ๊ยอีฟ อีฟอีฟ
รูนี้เข้าได้ด้วยล่ะ
ว่าไงเฮียขยับมา
ไปแล้วไปตรงเครื่อง
<laughs> ไปดีกว่า
ตรงไปข้างหน้ามีเครื่อง yes แค่นั้นแหละ โอ้โห
ไฟที่เท้าหมายถึงอะไร
ศูนย์ ไฟลน เท้าอีฟตรงข้างๆก็เห็นไหมตรงนั้นมีไม้ให้ซ่อมอยู่ถ้ามีพลัง
ได้เลย
อีฟเข้ามา
โอ้ย
พี่เอา
ผมกำลังซ่อมใครอยู่กันนะ
เดี๋ยวพี่พาเขา
พีซีคนอื่นน่ารัก
มาบ้านเต่าวะพี่
เขาเอาพี่อ่ะอีฟซ่อมต่อนะ
ทำเลย เฮ้ยแต่มันไม่มีไม้เลย
ใช้ไปอยู่
ต้องกลับมาที่เดิม ตรงนั้นมาเยอะ
โอเคโอเค
อุ้ยเราไม่มีอ๋อมีอีฟเป็นผู้ยกมาอยู่ผู้เดียว
เขากลับไปนะ
งานหนัก
ใช่เหรอ
อีฟเขากลับไปอีฟเขากลับไป
แล้วนะเนี่ย อุ้ยคนเยอะจัง
เครื่องจะเสร็จจะเสร็จ
วิ่ง
ไปตะปูไปตะปู
เก่งมากเก่งมาก
ฆาตกรมา
ไปตะปู
เขาตามฉัน
หาตะปู
เฮ้ยประตูเปิดประตูทีเฮ้ย
ผมไปตะปูผมไปตะปูไปตะปู
โดนตาม
ปูอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย
มาตะปูมา
โอ้ยดิ้งดอง
ไปเลยไปเลย
เปิดตะปูนี้เอามีใครเปิดแล้ว
เอ๊ะ เอ้ย แต่มันไม่เจ็บไม่ใช่ มันก็เจ็บอยู่นะ
คือเข้ามาล่ะ โอ้ยก็เจ็บอยู่
เฮ้ยใครก็ได้สมัยหน่อย <laughs> พนักงาน
ใครก็ได้ที่ว่าก็มีแค่ผม
ใครที่ว่าที่มีคนเดียว
พนักงานซ่อมไม้อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเปิด
ช่วยด้วย
พนักงานบาดเจ็บอยู่
แขวนช่วยด้วย
เปิดยังอ่ะ
ไปช่วยทีช่วยทีสักคน
เขาอยู่ตรงประตูปะ
เขาอยู่ประตูเขาอยู่ประตูด่องอยู่ประตู
สักคน สักคน
เขาไม่ได้เปิด
ด่องแบบยืนอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
อยู่ตรงประตู
เฮ้ย
เฮ้ยใครหิวเครื่อง
เลย
ช่วยด้วย ฉันมีฮิว
กำลังมาเปิดอีกประตูนึงด่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะข้างหลังนี้มีประตูปะ ข้างหลัง
ไอ้บ้า
นั่นน่ะคนล้มอ่ะมี
เอาลงเลย
เราประตูได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราช่วยดีเค
โอ้พี่ถูกเลยนี่ว่ะ
ประตูอันนี้ก็เปิดแล้วเหมือนกันเปิดสอง
ประตูเปิดแล้ว
ใครรับพี่ดีเคได้บ้าง
ประตู
เดี๋ยวเราดูแขวนกัน แขวนไหนอะโอ้แขวนตรงเราอีแขวนตรงเรา
ไว้ไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปวิ่งไปฮะแขวนตรงเราข้างหน้าเดี๋ยวพี่วิ่งไปฮะ
เอาเพื่อนฮะ
อุ้ยดีเคโดนแขวน
ชละ
ใช่แล้วฮะ
มีคนไปจับอะค่ะ
ช่วยละช่วยละช่วยละ
โอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
<laughs> ไปช่วย
ฝั่งนั้นมีคนปะ
ใครก็ได้ไปช่วยเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวไปช่วยพีซีให้
แต่ประตูดีเคช่วยแล้วค่ะพี่แป้งหรือ PC อะ
ประตูนี้เปิดแล้ว
มิเตอร์ personal computer พี่แป้งอะ
ได้เลย Personal Computer เจอกันแบบบ่อยมาก
ดีเคตามมา
มาได้ปะมาได้ปะ
ได้ได้ได้
ประตู personal computer ไม่เปิดนะ
ไอ้
เออ
มันจะรู้ไหมบอกมันว่าวิ่งไหม
ก็
ตรงนี้ไม่เห็นใครนะไม่แน่ใจว่ามีเลนะดิ้งดองหรือเปล่า
กำลังวิ่งอะครับกำลังวิ่งไปออกประตูครับ
ไปช่วย PC ดูเหงาระดับหนึ่งเลยนะผมไปช่วยดีกว่า
ประมาณ มันไกลอยู่นะ
จริงๆแต่ว่ามาช่วยแล้วล่ะ
ได้ ตรงนี้ครับตรงนี้มีทุกคนอยู่ตรงประตูเลยครับ
อื้อฮือ
มีคนมา
ถ้าเกิด
รีเจนมารีเจนมา
ถ้าเกิดผมโดนอุ้ม
พี่แป้งเดี๋ยวจะล่อให้จะล่อร้องให้
ก็ฝาก ไปนะ
พี่แป้ง
เขาอุ้มปะอุ้มอุ้มอุ้มได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
อ๋อพี่แป้งโดนอุ้มเหรอโอเค
ช่วย
ไหนวะ
รีเจนกลับไป รีเจนออกไป
โอ้โหพี่แป้งเราอยู่พี่แป้งมีพลังวะพี่แป้งมีพลังวะ
ใจจัง มีพลังมีพลัง
ได้
I can เลย I can
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ออกได้ออกเลยครับ มี Legion วิ่งตามเรามาแต่ผมมีพลัง
อุ้ยสองคนเลยเหรอเดี๋ยวนะ
อุ้ยใคร
เอ้ยไม่ใช่สองขอโทษนะ
มาได้ปะมาได้ปะ
อุ้ยแต่ว่า
ช่วยแล้วนะพลังแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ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 
พี่แป้งออกประตูประตูอยู่นู้นพี่แป้งเห็นใช่ไหม
ได้ได้ได้เห็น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 แอมแอมเห็นแอมเห็น
เดี๋ยวจะโดนจั๊วหนึ่ง
ตามผมตามผมตาม
วิ่งอยู่ครับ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  เออ โอ้ยสงสารเนาะ
ไปดิ
เอาขอโทษขอโทษ
<laughs>
อย่าสงสัยเขาเลยแฮร์รี่
ไม่ดุอะ ไม่ดุอย่างเนาะ
เดี๋ยวจูจ้า
ไม่เห็นนะก็แล้วก็ยืนหน้าหงอยอยู่ข้างหลัง
ไม่สน
เฮ้ยแต่เขาก็ได้คะแนนเยอะนะ
ต
เออึ
งๆอยู่
ถูกจ้ะ
แค่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย